คนคนนี้นะคือคุณทักษิณหรือโทนี่วูดซัมเนี่ยนะ
ครับ
จะได้กลับบ้านหรือไม่หรือจะวืดการกลับต้องบอกอย่างนี้พี่ก๊อฟสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับคุณทักษิณบินวนรอบๆเมืองไทย
ครับ อ่าใช่ครับ ครับ
ไปอยู่ที่สิงคโปร์
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งไปเยี่ยมใช่ไหม
ใช่ครับ
จากจากสิงคโปร์มาที่กัมพูชา
กัมพูชา
จากกัมพูชาไปมาเลเซียตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
ครับ อืม
นะครับอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่ความต้องการยิ่งยวดเนี่ยคือต้องการกลับบ้านทีนี้หลังจากนั้นนะเมื่อวานนี้มีข่าวสดสดร้อนๆว่าครอบครัวชินวัตรเนี่ยไปทานข้าวกันทั้งคุณหญิงพจมานลูกสาวลูกเขย
ครับ
ลูกชายบอกว่าอย่าเพิ่งกลับเลยพ่อ
อย่าเพิ่งกลับเลย
อ่ะ
นะฮะ
ไม่เห็นด้วยที่จะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก
ในขณะนี้นะครับ
อันหนึ่งนะ
เนื่องจากยังไม่พร้อมครับ
ข้อหนึ่ง ครับและอยากให้คุณเศรษฐาหรือคุณพิธาเป็นนายกแทน
พิธา ครับ
นะครับอยากให้คุณทักษิณเนี่ยอดทน
ครับ
รอเวลาอย่าเพิ่งกลับตอนนี้
ใช่ครับ
เพราะเกรงว่าจะถูกหลอก
จะถูกหลอกใช่ครับ
สังเกตนะฮะเกรงว่าจะถูกหลอก
ครับ
มีคนไปหลอกมีคนไปสัญญาเหรอนะเดี๋ยวตามมาดูว่าใครไปสัญญานะครับอยากกลับหลังที่จะมีควรจะกลับ
อ่า นี่แหละฮะ รัฐบาลใหม่เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมันมีระเบียบของราชทัณฑ์นะ
ใช่ครับ
ที่เดิมเนี่ยเราเข้าใจกันว่าถ้ากลับมาแล้ว
อืม
ไม่ต้องติดคุกไปกักตัวที่บ้านได้ปรากฏว่าระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ว่าไงนะ
ครับ ใช่ครับ คือระเบียบและราชทัณฑ์ใหม่เนี่ยมีเงื่อนไข
อ่า
ว่าเป็นคนกลุ่มไหนนักโทษกลุ่มไหนบ้าง
ครับ
และที่สำคัญคือต้องรับโทษก่อน
อ่า อ่าก็คือระเบียบใหม่นี้ชัดเจนว่าไม่เอื้อการกักตัวที่บ้านของคุณทักษิณ
อ่า ครับ
ในสิบห้าปีเนี่ยคุณทักษิณพูดเรื่องกลับบ้านยี่สิบครั้ง
ครับ
นะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับอันเนี้ยสองครั้งกลับมาจริงมากราบแผ่นดินนะครับแล้วก็ขอสารไปดูกีฬาโอลิมปิกที่จีน
ครับ ครับ
นะครับตอนนั้นคนรับรองคือพลเอกยุทธศักดิ์
ยุทธศักดิ์ สถิประภา
ศศิประภานะครับ ปีห้าสองนะครับก็วิดีโอคอลกับคนเสื้อแดงตอนนั้นมีชุมนุมคนเสื้อแดง
ครับ ครับ ใช่ครับ
บอกว่าเมื่อไหร่กลับเสียงปืนแตกจะกลับมา
ครับ
มาสู้เคียงบ่าเคียงไหล่คนเสื้อแดงแล้วกลับมาไหม
ครับ ไม่กลับครับเสียงปืนก็แตกด้วยนะฮะ
ไม่กลับ
ครับ
<laughs> เสียงปืนแตกสองปีซ้อน
ครับ
นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าบอกว่าไงครับ
โฟนอินในงานสังสรรค์ของคนเสื้อแดงครับ
ครับ อ่ะ
ก็มีคำสร้อยว่าจะกลับบ้านแบบเท่ๆ
อ่าเท่ๆ
อ่า หลังจากนั้นแบบนี้พูดบ่อยนะครับ
พูดบ่อยนะ
เท่ๆนะครับ
แต่ยังไม่เท่สักที
ครับ
นะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ถัดไปเก้าปี
พูดสี่ครั้งฮะ
ครับ
มีวิดีโอคอลสัมภาษณ์สื่อแล้วก็พูดผ่านรายการ Care Talk นะครับอันนี้เริ่มมี
อ่า
Care Talk แล้วนะฮะ
เริ่มมีกัน
ก็คือขยายความกลับบ้านแบบเท่ๆว่าลงเครื่องที่สุวรรณภูมิออกประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลังฮะ
อ่าคือไม่มุดหนีละ
ไม่มีฮะ ไม่มี
เดินสง่าผ่าเผยออกข้างหน้าประตูเลยนะ
ครับ อ่า ครับ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วเจ็ดครั้ง
พูดอีกเจ็ดครั้งฮะ
ครับ
ขยายเงื่อนไขบอกเวลากลับเลย
อ่า
นะฮะ แล้วก็บอกว่า เวลากลับที่ที่บอกคือกลับปีหน้าคือปีหกหกเนี่ยนะครับ
อ่า
แล้วก็บอกว่าสิ่งที่จะทำหลังกลับก็คืออะไรบ้าง
อ่า เขาบอกว่าเงื่อนไขสี่ข้อที่ทำให้คุณทักษิณอยากกลับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ
คืออะไรบ้าง
อยากเลี้ยงหลาน
อยากเลี้ยงหลานตอนนี้มีหลานกี่คนแล้วเจ็ดคนนะ
เจ็ดคนครับ แล้วก็ไม่สนใจว่าใครเป็นรัฐบาล
ครับ
หากให้ช่วยก็พร้อมช่วยและพร้อมเสนอตัว
จริงเหรออันนี้ไม่สนใจใครร่วมรัฐบาล
ครับ ครับ
นะครับ
<laughs> แล้วก็รับจ้างบรรยายขอแค่โอเลี้ยงหนึ่งแก้ว
โอ้โห
นะฮะแล้วก็ไปชวนบรรดาเศรษฐี
ครับ
นะฮะให้ลงขันสตาร์ทอัพคนรุ่นใหม่
อ๋ออันนี้ก็คิดแบบสร้างสรรค์นะต้องบอกว่าการที่จะให้สตาร์ทอัพเนี่ยนะครับเดินได้ต้องมีทุน
อืม
แล้วคุณทักษิณก็บอกว่าจะไปชวนเศรษฐีมานะครับ
ใช่ครับ
คุณทักษิณบอกว่ายังไงก็จะกลับนะพูดไปแล้วยืนยันนะครับรอน้องอิง
เป็นคนบอกว่าวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
อ่า
นะครับหลานเจ็ดคนแล้วถึงเวลาต้องไปเลี้ยงหลานสักที
หลานเจ็ดคนแล้ว ไปฟังเสียงคุณทักษิณชินวัตรที่พูดเรื่องนี้นะฮะ
ครับ
กันเลยครับ
นี้ขึ้นมาเพราะยังไงก็กลับ
ยังไงก็กลับ
กรกฎาคมนี้
พูดไปแล้ว ยืนยันไปแล้ว รอ น้องอิงเป็นคนบอกวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
เพราะอะไรฮะเหตุผลในการอยู่ดีๆอยากจะกลับบ้านวันนี้ขึ้นมาเพราะว่า
หลานเจ็ดแล้ว หลานเจ็ดคนแล้ว มันต้องถึงเวลาต้องไปเลี้ยงหลานแล้ว เพราะว่าพ่อแม่เป็นวัยทำงาน ปู่ย่าตายายมีหน้าที่เลี้ยงหลาน
มีโอกาสกลับมาเป็นนายกอีกไหมฮะ
โอ้โหแก่แล้วหมดสมัย วันนี้มันเป็นยุคของคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่ยุคของคนคนแก่
ครับแต่กรกฎาคมนี้
ครับแน่นอน
อืม
เข้าใจว่านี่พูดกับคุณมดดำนะ
คุณมดดำครับ
ที่สิงคโปร์
ใช่ครับ
ครับตอนที่ไปกับคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมไปกินมิลช็อก
ครับลูกคุณสุชาติตันเจริญครับผม
อะไรต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ที่นั่นนะครับทีนี้หลังจากนั้นนะเมื่อวานนี้มีข่าวสดสดร้อนๆว่าครอบครัวชินวัตรเนี่ยไปทานข้าวกันทั้งคุณหญิงพจมานลูกสาวลูกเขย
ครับ
ลูกชายบอกว่าอย่าเพิ่งกลับเลยพ่อ
อย่าเพิ่งกลับเลย
อ่ะ
นะ
ไม่เห็นด้วยที่จะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก
ในขณะนี้นะครับเนื่องจากยังไม่พร้อมครับ
อันหนึ่งนะ ข้อหนึ่ง ครับและอยากให้คุณเศรษฐาหรือคุณพิธาเป็นนายกแทน
พิธา ครับ
นะครับอยากให้คุณทักษิณเนี่ย อดทน
ครับ
รอเวลาอย่าเพิ่งกลับตอนนี้
ใช่ครับ
เพราะเกรงว่าจะถูกหลอก
จะถูกหลอกใช่ครับ
สังเกตนะฮะเกรงว่าจะถูกหลอก
ครับ
มีคนไปหลอกมีคนไปสัญญาเหรอนะเดี๋ยวตามมาดูว่าใครไปสัญญานะครับอยากกลับหลังที่จะมีควรจะกลับ
อ่านี่แหละฮะ รัฐบาลใหม่เรียบร้อยแล้ว
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวมาดูนะว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรแต่แม้ว่าครอบครัวยังไม่อยากให้กลับแต่ลูกสาวนะ
ลูกสาวบอก
ที่จะเป็นแคนดิเดตนายกด้วยอยากให้กลับฮะ
ครับอ่าบอกว่าคงอีกไม่นานที่กำหนดจะกลับมา
คุณอุ๊งอิ๊งอ่า ครับ
โดยจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแต่ยอมรับว่าต้องดูสถานการณ์นะฮะ
อืม ครับ
ล่าสุดที่เป็นที่คุยกันเนี่ยยังเป็นกรกฎาคมอยู่
อ่า
นะครับ
ยังยืนยันกรกฎาไปฟังเสียงคุณอุ๊งอิ๊งดีกว่าครับ
ใช่ครับ ครับ
ล่าสุดที่คุยก็ยังบอกว่ากรกฎาอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูทุกอย่างประกอบกันเพราะอิงคิดว่าการที่คุณพ่อกลับมาก็อาจจะต้องเป็นเป็นเรื่องเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าว่าถ้ากลับมาได้แล้วแล้วทุกอย่างโอเคสำหรับท่านอิงว่าท่านก็ต้องดูด้วยอะนะคะต้องดูทุกอย่างเพราะว่าก็อยากให้กลับมาแล้วเป็นเรื่องดีๆไม่อยากให้กลับมาแล้วเออกำลังมีความวุ่นวายอยู่หรือเปล่าหรืออะไรก็ตามหรือว่ากำลังอยากให้สงบหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูอิงว่าดูให้เหมาะสมมากกว่าไม่ได้มีต้องแบบมีปัจจัยอะไรทำให้แบบกลับหรือไม่กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องของครอบครัวชินวัตร วิเคราะห์ได้อย่างหนึ่งฮะเป็นข่าวปล่อยแน่ๆ
ใช่ครับเพราะว่าพี่ช้าง
ปล่อยจะจริงพูดกันจริงหรือไม่จริงไม่รู้
พี่ช้างเองก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเขาคุยกันในครอบครัวยังมีคนได้ยินอีกเหรอ
อ่าโดยเฉพาะคุณหญิงพจมานชินวัตรคุณหญิงพจมาน
ครับ
นามเปลี่ยนนามดามาพงศ์แหมผมก็พูดผิดขออภัยท่านเปลี่ยนนามสกุลเพราะหย่าไปแล้วนะแต่ก็ยังเป็นครอบครัวชินวัตรอยู่นะครับ
อ่า ดามาพงศ์ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณพจหญิงพจมานไม่เคยให้สัมภาษณ์
อืมครับ
เป็นคนที่ไม่เคยพูดเรื่องข่าวเลย
ครับ
นะโดยเฉพาะข่าวการเมืองต่างๆเนี่ยการบอกว่ายังไม่พร้อมนะครับและก็ลูกๆเนี่ยแต่ละคนก็ไม่ค่อยให้ข่าวยกเว้นคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ยังไม่พร้อมให้ทักษิณกลับจริงเนี่ยเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะความเป็นห่วงนะครับไม่พร้อมให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกจริงหรือเปล่า
ครับ ไม่ไปได้ อันนี้ก็เป็นมีความเป็นไปได้เพราะมีข่าวมาโดยตลอดว่าคุณแม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ
ครับ นะ อันนี้อาจจะจริงแต่บางคนก็บอกว่าเหตุผลที่บอกให้พ่อลูกชินวัตรเนี่ยโลโปรไฟล์เสีย
ครับ อืม
ไม่กลับมา
ครับ
ไม่เป็นนายกเนี่ยเป็นการเบี่ยงเป้า
ครับ อ่า
นะที่จะไปสู่เหตุผล ที่จะไปพุ่งไปที่พ่อลูกชินวัตร
ครับ
ต้องการให้เป้าหรือกระแสเนี่ยไปจับจ้องที่คุณพิธาและคุณเศรษฐา
คุณพิธากับคุณเศรษฐาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยข่าวการ
นะ
อุปสรรคในการที่มาขัดขวางคุณพิธาแล้วก็มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนขั้วการเมืองเนี่ยมันถูกมองว่าสองพ่อลูกเนี่ยเกี่ยวข้องด้วยไง
ครับ ครับ สองพ่อลูกอยู่ข้างหลัง
อ่าเกี่ยวข้องด้วย
คอยคอยกระทุ้งส้มให้หล่น
ครับ
ทีนี้ให้ส้มมันสุกงอมหล่นเอง
อ่า
แล้วคุณพิธาอาจจะเป็นส้มอีกลูกหนึ่งที่หล่น
อ่า
แล้วค่อยไปก็ไม่สาย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะอีกนานกว่าจะตั้งรัฐบาลได้นะครับไปดูว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คุณทักษิณส่อเค้า วืดกลับเมืองไทย
ครับ
นะครับเหตุผลแรกคือ
เหตุผลเหตุผลแรกก็ชัดเจนคือเพราะเพื่อไทยไม่ไม่ชนะ
ครับ ไม่ชนะคือแพ้เพราะเดิมเนี่ยแม้กระทั่งคุณทักษิณเนี่ยออกรายการแคร์ทอล์กหรือออกพูดว่าโอ้ยโพสามร้อย
ครับ ครับ
แล้วคนในพรรคก็บอกว่าสองร้อยแปดสิบ สามร้อย
ครับ
ได้เท่าไหร่นะครับ ห
ได้แค่ร้อยสี่สิบเอ็ด
นึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดและแพ้ก้าวไกล
ใช่ครับ
ก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นครั้งแรกในรอบยี่สิบสองปีที่คุณทักษิณแพ้เลือกตั้ง
ครับ
นะครับ ปรากฏการณ์การโหวตครั้งวันที่สิบสี่
ครับ
พฤษภาเนี่ยคือปรากฏการณ์โหวตไล่ลุงจริงๆนะครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นการก้าวข้ามคุณทักษิณไปเลย
แน่นอนเพราะว่ากลายเป็นบอกว่าคนรุ่นลุงไม่ควรจะอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ดีลลับนะครับที่บอกว่าดีลลังกาวี
ครับ ฮะ
มันส่อล่ม
อืม
ส่อล่มอันไหนรู้ไหม
ครับ
ที่บอกข่าวจากครอบครัวบอกว่ากลัวถูกหักหลอก
อ่าตัวถูกหลอกครับ
ถูกหลอก ถูกหลอกถูกหักหลังจริงๆเขาเขาเขาใช้คำว่าหักหลังเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
จริงๆเอาตอนนี้มาหลอกนะครับแล้วก็ไม่ไว้วางใจดีลคนที่ไปดีลด้วยเนี่ยว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เข้าถึงมา คนในครอบครัว และพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เลยก็เลยไม่เห็นด้วยก็เลยไม่เห็นด้วยว่าจะกลับช่วงนี้
ไม่เห็นด้วย อ่านะครับนี่ก็คือกลัว
ครับ
และก็โอกาสที่จะวืดไม่กลับเดือนกรกฎาคมมีอย่างสูงนะและทักษิณจะกลับเมื่อไหร่
อ่า
นะครับกลับเมื่อเห็นว่าปลอดภัยไม่ติดคุกยาว
ครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มาสอดรับกับข่าววันนี้ที่เอาระเบียบราชทัณฑ์มาเปิดแล้ว
ครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับ
ว่าไม่ค่อยจะเป็นประโยชน์คุณทักษิณเท่าไหร่
เมื่อไทยได้เข้าคุมอำนาจแล้ว
ครับ
เหมือนที่ข่าวครอบครัวทักษิณบอกว่า
ครับ
จะต้องให้
ตั้งรัฐบาลให้เรียบร้อย
ตั้งรัฐบาลเสร็จก่อนนะครับ
ครับอืม
จะคุมอำนาจหรือแชร์อำนาจหรือแบ่งอำนาจก็ว่าไปบทสรุป
น่าจะไม่ทันน่าจะไม่ทันเดือนกรกฎาคมแล้ว
กรกฎามาไหม ไม่มีนะฮะ ยังไม่รู้
ครับ
ว่าการเจรจากับใครเนี่ย เป็นตัวจริงที่เจรจาแล้วใช่
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็ก็เป็นอันนั้นฮะ
ครับ
วันนี้มีข่าวเรื่องการ เมื่อวานนะฮะจริงๆเมื่อวานเกิดขึ้นก่อนข่าวเรื่องของครอบครัวชินวัตรไม่อยากให้คุณทักษิณกลับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
มันมีระเบียบของราชทัณฑ์นะ
ใช่ครับ
ที่เดิมเนี่ยเราเข้าใจกันว่าถ้ากลับมาแล้ว
อืม
ไม่ต้องติดคุกไปกักตัวที่บ้านได้ปรากฏว่าระเบียบราชทัณฑ์ใหม่ว่าไงนะ
ครับ ใช่ครับ คือระเบียบและราชทัณฑ์ใหม่เนี่ยมีเงื่อนไข
อ่า
ว่าเป็นคนกลุ่มไหนนักโทษกลุ่มไหนบ้างและที่สำคัญคือต้องรับโทษก่อน
ครับ อ่า อ่าก็คือระเบียบใหม่นี้ชัดเจนว่าไม่เอื้อการกักตัวที่บ้านของคุณทักษิณ
อ่า ครับอืม
มันก็เลยทำให้โอกาสที่ทำให้มีข่าวนี้หลุดมาว่า
ครับ
ไม่อยากให้กลับนะ
ครับ
อาจารย์ทิตินันพงศ์สุทธิรักษ์
ครับ
นะครับจากคณะศาสตร์จุฬาว่าไงครับพี่ก๊อฟ
ครับเนี่ยฮะบอกว่าผมแปลกใจนะว่าคุณทักษิณถ้าจะกลับมาจริงตามที่พูดไว้แต่จะไม่แปลกใจเลย
ครับ
ว่าจะไม่กลับ <laughs> นะ
แปลกใจว่าจะจะกลับ
คืออาจารย์เขามั่นใจ อ่า
เดือนกรกฎาแปลกใจมาก
ครับ
แต่ถ้าไม่กลับเดือนกรกฎาหรือไม่กลับเลยไม่แปลกใจนะครับต้องบอกว่าไม่มีใครแปลกใจหรอกครับถ้าคุณทักษิณไม่กลับมาเพราะยังไม่ครองอำนาจ
ไม่แปลกใจเลยอ่า ใช่ครับ
ถามว่าคุณทักษิณกลับมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใครอยู่ในอำนาจพี่ก๊อฟ
อ่าตอนนั้นก็คือพรรคการเมืองของคุณทักษิณนั่นแหละ
ครับคือพรรคพลังประชาชนคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีและเหตุผลเหล่านี้สอเขาว่าทักษิณวืดกลับไทยนะ
นะครับ